สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดสินสอดมหาศาลเจ้าสัวบุญชัยที่ใช้สู่ขอตั๊กบงกชมาเป็นคู่ชีวิตก่อนเมียเจอดราม่าหนักโดนถล่มด่าผลาญเงินผัวอยู่เพราะเงินตั๊ก บงกชได้สร้างความฮือฮาให้กับวงการบันเทิงเมื่อปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จู่ๆก็ได้ประกาศแต่งงานกับนายบุญชัยเบญจรงคกุลประธานบริษัทดีแทคซึ่งมีอายุมากกว่าหลายปีและมีน้องข้าวหอมเป็นโซ่ทองคล้องใจวันนี้ทีมข่าวจะขอพาทุกท่านมาเปิดสินสอดมหาศาลเจ้าสัวบุญชัยที่ใช้สู่ขอตั๊กบงกชมาเป็นคู่ชีวิตก่อนเมียเจอดราม่าหนักผลาญเงินผัวอยู่เพราะเงินซึ่งเจ้าสัวบุญชัยเบญจรงคกุลที่ถึงแม้ว่าคบหาดูใจกันเพียงระยะสั้นๆแต่ก็รักมีความจริงใจและจริงจังจึงเข้าสู่พิธีวิวาห์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหกณ โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลและงานนี้ทั้งคู่ก็กลายเป็นคู่วิวาห์ที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดในเรื่องของสินสอดทองมั่นที่ทุ่มไม่อั้นสุดๆอย่างแหวนสองวงวงละหนึ่งกะรัตที่สั่งทำพิเศษเป็นลายบัวเช็คเงินสดหนึ่งร้อยล้านบาทและเรือนหอย่านวัชรพลที่พอรวมมูลค่าแล้วก็ประมาณราวๆ สองร้อยถึงสามร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ